สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด โอ้ รถแปดคันพี่น้อง ระวุ่นระเวีย เนี่ย ตรงนี้มันจะหนืดหน่อยนะครับ นี่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูไอ้คันสีชมพูเรา ต้องจวดนะพี่น้องนะ ไม่พุ่งมาก็ไม่ได้นะ โอ้ แรง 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 นี่ขุดกันใกล้ๆ ครับนี่ นี่รถไถก็ปูทางให้ ยันมา โอ้ย โกนอีกแล้ว ไอ้โกน ไอ้โกนให้มาแนวนี้แหละ ไอ้โกนนี่ ไปทางนู้นจมอีกแน่นอน เดี๋ยวมาดูว่าไอ้กรจะรอดหรือร่วง รถไถ ซุปเปอร์กรครับ ซุปเปอร์กร ซุปเปอร์กรรอดหรือร่วง เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่รถเกี่ยวนะนี่ ซุปเปอร์กรนี่ คนขับรถดำ <laughs> โอ้ รถใหญ่กว่าเขา กระบะใหญ่ นี่เจอดินหนืดดินน่วมแล้วก็ต้องหาเหลี่ยมหาทรงให้ได้ นี่รถไถก็สแตนด์บาย รถไถเรา รถไถบริษัทจอดนะครับ จอดอยู่บ้าน นายหน้าเขาบอกว่าเขามีรถไถเอง ก็จัดไป คอยดูไอ้คำรณ นี่ มาดูว่าสเต็ปของคำรณเขาจะเป็นยังไง ผมว่าไม่รอดนะ เนี่ยขับแต่รถล่อง ให้มาขับรถดำนี่ไปไม่เป็นเลย เดี๋ยวมาดูสเต็ปเขาก่อนนะ นี่ต้องส่งซิก ว่าเหยียบเหยียบเหยียบ เออ จังซั่นแม่ ยา คือแต่ว่ารอบนี้ เนี่ยที่เทครับ มันอยู่ตรงนี้เอง วิ่งประมาณ 500 เมตร นี่รถแปดคัน โอ้ คอยดูว่าจะได้กี่เที่ยวนะครับ นี่วิ่งกันใกล้ๆ นี่น่าจะประหยัดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ นี่งานก็มีหมูมีจ่า บายครับ เดี๋ยวเราพาไปดูพ่อครัว <laughs> ตกงานครับ ไอ้แม็ก แม็กร้อยเมีย นี่ ให้มาทำแผนกอะไรวะ หุงข้าว พ่อครัว ไง ได้อะไรกิน ฮะ โอ้ แกงบักอึ นี่ งานรถไถไม่มีก็ให้ทำกับข้าว แล้วก็นี่รถส่งน้ำมันเรานะครับ นี่ออกใหม่ป้ายแดงมานะ นี่ ไมตี้ ไมตี้เอ็ก เอามาขนน้ำมันนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมซื้อปิกอัพคันแรกเลยนะ นี่ก็เอามาใช้นะครับ เอามาใช้ เอาวิ่งน้ำมัน อันนู้นก็จมอีกแล้วครับ ไอ้ทอง ร่วงไปแล้วอีกหนึ่ง ร่วงแล้วก็เทเลย บอกว่าให้ลดดินน้อยอาจารย์นี่ ทางมันน่วมนะก็ใส่มาเต็ม ถ้าเกินตักหนึ่งก็จมเลยนะครับ อ๋อ ใส่ปูไปก่อนไป ดีว่ารถไถอยู่ใกล้นะครับ นี่ ถ้ารถไถไปติดงานดันอยู่นู่นเสร็จเลยนี่ แมคโครเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ นี่รถไถก็ดันฟรีไป 1 วันแล้วนี่ แล้วลอกหน้าดินนะครับนี่อยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยข้าวไหม้แล้วกลิ่นอะ โอ้อาจารย์ ให้ดูแลทีมงานครับนี่ทำกับข้าวเช็คเที่ยวขนน้ำมัน นี่อัจจารบีโอ้ หลายอย่างหลายแนว ว่างๆก็อยู่ฝอยทอง เดินเลาะหาแต่ลูกสาวเขาอะไรนี่ นี่กับข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นนะครับให้เตรียมเอาไว้ให้เลย เนี่ยมารถครับวิ่งกัน ใกล้ๆนะครับนี่ตามตูดกันมาเลย โอ้แต่สวยนี่วันนี้สงสัยจะเอา35เที่ยว ยังไม่เกมนะครับแต่สวยนี่เก๋าจริงๆนี่ ดูครับ ต่อแถวรอเลยครับนี่แมคโครนี่ หวานเจี๊ยบ อ๋อมาดูไอ้หัวปลาดุกนี่ อุโซ เหยียบหัวหน้า เดี๋ยว มันต้องพุ่งนะครับตรงเนี้ย ดูครับไล่กันมาครับดูไล่กันมา โอ้ ย่ำเลยย่ำเลย โอ้แกตื่นอะไรขนาดนั้น อ๋อไอ้ทองมาแล้วทอง ไอ้ทองน่าจะให้มาทางนี้หรือเปล่านะไอ้ทองนี่ เดี๋ยวดูสเต็ปเขาก่อนไอ้ทองต้องโบกมานี่โบกมานี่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  ไอ้หำนี่ ต้องยืนคอยบัญชาการให้ ไม่งั้นเหลี่ยม มาแนวนี้แนวนี้แนวนี้ นี่ นี่ เสียวแต่ร้อยโกนเลยนี่จะไม่มีทางลบแล้วให้ร้อยโกนนะ โอ้นวมเริ่มเต็มที่แล้วครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เขาลอกเก่านะครับ รถไถก็ ลูบให้ตลอด แต่ขับฝีมืออยู่นะครับนี่ รถไถเพิ่งออกมาได้ 3-4 วันนะครับนี่ อันนี้ เดี๋ยวด้วยลองกองครับว่าจะไปทางไหนลองกอง ลองกองศิษย์อาจารย์บอย เดี๋ยวคอยดูสเต็ปเขาผมว่า แต่ไม่ มันจะรอดหรือร่วงนี่ แต่ตัวนี้เหยียบหนักครับเหยียบหนัก ดูครับเหยียบแล้วเหยียบแล้วไปแล้วไป ไป แจ๋ว ได้ ขาแรงครับไอ้ลองกองนี่ศิษย์อาจารย์บอย ไอ้ลูกพี่สั่งมาว่าเหยียบอย่างเดียวแซงอย่างเดียว สุดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับทีมงานเราวันนี้มาดูงานนะมาคุมงาน นี่เพิ่งลงวันแรกเราก็เลย ต้องมา ช่วยดูแลก่อนนะครับเดี๋ยวทางมันแน่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาวิ่งกันไป เดี๋ยวเราจะไปหางานรอนะครับ ส่วนงานเราก็ยังมีนะครับ มี standby อยู่ เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ